สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะร้านอาหารน่ารักน่ารักนะคะที่ชื่อว่าบ้านบนดอยนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะ ร้านบ้านบนดอยของเราเนี่ยมีสาขาที่ใน ลับแลนะคะด้วยเนาะเป็นสาขาที่2นะคะ วันนี้นะคะพิเศษที่สุดเลยก็คือนี่เลยค่ะงานศิลปะนะคะที่จัดแสดงโชว์อยู่ที่ ร้านอาหารบ้านบนดอยของเราตอนนี้นะคะเป็นฝีมือของเด็กๆนะคะแล้วก็ศิลปินหลายๆท่านนะคะที่เอาผลงานมาตั้งโชว์นะคะผลงานพวกนี้นะคะบางผลงานเนี่ยก็ขายด้วยนะคะขายด้วย อันนี้เป็นผลงานนะคะของเด็กๆที่สวยมากๆเลยนะคะแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์มากๆเด็กๆวาดรูปเก่งมากเลยนะคะใครที่อยากจะชมนะคะ นิทรรศการภาพนะคะตอนนี้ก็สามารถมาชมได้นะคะ บรรยากาศภายในร้านนะคะสวยงามนะคะแล้วก็ร่มรื่น มีการจัดโซนได้ลงตัวมากๆเลยนะคะร้านอาหารบ้านบนดอย ก็เป็นทั้งคาเฟ่เป็นทั้งร้านอาหารมี ส้มตำนะคะที่ขึ้นชื่อของที่นี่นะคะก็คือตำเหลา แล้วก็มีพวกเมนูปิ้งย่างแล้วก็มี ที่สำคัญเลยก็คือพวกข้าวเปิ๊บข้าวแคบแล้วก็ หมี่พันนะคะข้าวพันอาหารเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็มีนะคะ เขาเรียกว่าขนมเป็นขนมโบราณนะคะขนมสอดไส้ นี่ค่ะบรรยากาศภายในร้านนะคะตกแต่งไว้ได้ลงตัวสวยงามร่มรื่นน่านั่งนะคะนี่เลยค่ะมุมนี้เป็นมุมขาย ขนมสอดไส้นะคะวันนี้มีขนมสอดไส้มี ไส้อั่วแล้วก็มีลูกชิ้นปิ้งร้อนๆเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มแสนอร่อย อร่อยมากๆเลยทุกอย่างวันนี้นะคะเราได้ลองชิมแล้ว นี่ก็จะเป็นมุมโซนที่ ด้านบนนะคะมีที่นั่งเนาะมีศิลปะ นิทรรศการภาพวาดโชว์อยู่ตอนนี้นะคะ ใครที่มาช่วงนี้เนี่ยก็จะได้ชมนิทรรศการภาพวาดของศิลปินหลายๆท่านนะคะของเด็กๆน้องๆแล้วก็มีกิจกรรมวาดรูประบายสีของเด็กๆสามารถที่จะ มา ทำกิจกรรมตรงนี้ได้นะคะ นี่เลย อันนี้คือโซน ที่นั่งนะคะมีชิงช้า สวยงามมากๆเลยค่ะมีหลายโซนให้เลือกนั่งเนาะ ข้างในตรงนี้จะเป็นโซนเก้าอี้นั่งเหมือนกันที่บริเวณข้างกำแพงจะมี ศิลปะนะคะ งานนิทรรศการเนาะที่เด็กๆนะคะแล้วก็ศิลปินหลายท่าน ได้ วาดภาพนะคะ มาดูในส่วนของอาหารกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าข้าวพันพริกนะคะ ข้าวพันไข่ น้ำจิ้ม อันนี้ตำแตงนะคะ กุ้ง มีกุ้งทอด อาหารนะคะ ก็อร่อยทุกอย่างผ่านทุกเมนูค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอฝากร้านอาหาร ร้านคาเฟ่บ้านบนดอยไว้ด้วยนะคะ เป็นสถานที่ที่อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์อำเภอลับแลนะคะ สามารถดู GPS แล้วก็ เข้ามาที่ร้านได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่รับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ